ครับผมวันนี้วันดีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องกันและน้องเอนะครับ แล้วก็พี่แมวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้วันดีวันนี้เป็นวันที่น้องกันกับน้องเอมารับรถ S ศูนย์ เจ็ด คันนี้เลย เห็นบอกว่ามาจากภูเก็ตด้วย
ใช่มาจากภูเก็ตเลยครับ
ไงครับ วันนี้รถสวยไหม
รถสวยมากแล้วก็
ถูกใจไหม
ถูกใจมากสวยมากครับ
อ่า ทำไมถึงเลือก S ศูนย์ เจ็ด ครับ
ก็ ดีไซน์สวยมากแล้วก็ราคาก็โอเคครับ
อ่า
ใช่
แล้วทีเนี้ยน้องกันกับน้องเอเป็นลูกค้าพี่แมว พบเจอพูดคุยกับพี่แมวจากช่องทางไหนครับ
ทางเพจครับ
ทางเพจเหรอ
ใช่
พี่แมวเป็นยังไง ดูแลดีไหม
ก็ดูแลดีตอบไวแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบยัดเยียดเท่าไหร่แบบนี้ครับ
อ่าไม่ค่อยยัดเยียด <laughs>
ใช่ แบบคุยแล้วสบายใจ
อันนี้เดินทางจากภูเก็ตมายังไงครับเครื่องบินหรือว่ามามาเครื่องเลยเนาะ
ใช่ เครื่องบินครับ
ขับกลับเลยไหมครับเนี่ยอ่า
ขับกลับเลย
โอเค ทีนี้อยากจะทราบความรู้สึกว่าตอนนี้เรื่องของความพร้อมในการใช้รถไฟฟ้านี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็เป็นครั้งแรกที่ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ใช่แล้วก็
อ่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมอ่า
ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับ
อ่า แล้วได้มีโอกาสกลับขึ้นมากรุงเทพได้บ้างบางครั้งใช่ไหมมาบ่อยไหม
ใช่ มาเดือนละครั้ง
โอเคยังไงเดี๋ยวเรื่องของการ
ครับ
maintenance เดี๋ยวเราพบเจอกันครั้งแรกก็จะเป็น ห้าพัน โลนะ
ครับ
เนาะหรือ หก เดือนเนาะยังไงอยากให้เข้ามาที่ Deepal Galax สาขาวงแหวนเนาะเพื่อที่จะเช็คระยะหรือก็นัดผ่านพี่แมวมาก็ได้
ได้ครับ
เนาะวันนี้ขอให้ขับคันนี้ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ครับ
ล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองนะครับยังไงฝาก
ครับ
Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกไว้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ